เอากิน กินเฒ่ากิน
กินอยู่
มันสิสวย ฟ้าวตัว
เจ้าสิฟ้าวไปหยัง
ว้าว กูสิไปงานศพหมู่ข่อยเนาะ ผัวหมู่นั่น
มันเป็นหยัง
โอ้ย มันก็เบิดบุญซะละ
โอ้ มันก็ธรรมดาแหละคนเฮา
มันสิธรรมดาหยัง มันบ่ส่งการบ้านเมียมันจักเทื่อ เอ้ย มันเฮ็ดแต่เวียก เจ้าฮู้จักบ่ ท่อมันตัน น้ำมันน่ะมันตัน มันไหลลงไปฮอดหม่องนั้นแล้ว มันไปต่อบ่ได้ เฒ่า บัดนี้คักแน่มันล้น บัดนี้มันตันแตกตุ้ม เฒ่าเอ้ย เฮา เขาเอาไปส่งโรงพยาบาลก็บ่ทัน เฒ่า เสียชีวิตกลางทางเลย ข่อยละคิดลิโตนหลาย เอ้ย
ผัวมันนั่นนะ
เออ มันบ่ส่งการบ้านเมียมันหลาย มันมีแต่มื้อใดก็ห่วงแต่ไปไฮ่ไปนา มื้อใดก็ห่วงแต่เวียกแต่งาน ยามมื้อแลงมันฟ้าวฟั่งแต่เวียก เอ้ย เดี๋ยวบ่หมู่สนใจเมียหลาย เอ้ย ท่อตันเลยบัดเนี่ย
ลาวก็สิยากเวียกลาวเนาะ
เออ
มันก็สิเมื่อยสิล้า
นั่นล่ะ จั่งใดก็ต้องส่ง เบิดบุญกลางทางเฒ่าเอ้ย แต่ว่า เสียชีวิตกลางทาง เฒ่า บ่ได้ไปต่อเลย ข่อยสิได้ฟ้าวไป
ท้องน้อยข่อยคือแก่นๆ มาไง
มันเป็นหยัง
บ่รู้ว่ะ ไปเบิ่งกันนะปะ
เฮ้ย เป็นหยังเดี๋ยวนี้
มาไปเบิ่งคราวเดียว ลุกขึ้น
ไปหยัง
ไปเบิ่งท้องน้อยข่อยมันแก่นนี่แหม ลุกขึ้นคราวเดียวมา
โอ้ย
เร็ว
เรื่องเงินหลายเนาะ
เออ มา โอ้ โอ้ ไคแน่ว่ะไง
เป็นจั่งใดล่ะเฒ่า ฮะ
มันเซาแก่นแล้วแหม ท้องข่อยแหมเออ
ติ
คือสิเซาแล้วล่ะข่อยว่า
เอ้า ติ
เออ
อุ้ย
คือจะว่าจั่งใด
โอ้ย บ่รู้แล้ว
ติ
ข่อยก็คิดลิโตนเนาะ ข่อยว่า ลิโตนเมียมันอยู่ดอก สิเป็นแม่ฮ้างหรือเป็นหยัง ผัวมันเบิดบุญแล้ว
เอ้า
เฮ้ย นี่แหละ สมน้ำหน้าหัวมัน สมน้ำหน้าผัวหัวมัน เฮามาโครงการเมียมันหลายมันอะ มันหยัง มันหยัง
มาเบิ่งอีกกันนะ
อุ้ย อุ้ย เอ้า
ว้า โอ้ เป็นจั่งใดล่ะยายบัดนี้ มันเป็นตาคือบ่ ข่อยเป็นตารอดบ่ คือเขาบ่
รอดอยู่เฒ่า เจ้าเป็นตารอดอยู่
มันแม่นบ่ ไปเบิ่งอีกจักบาดเถาะข่อยว่า
บ่เฒ่า
ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังแล้วแม่นบ่
ข่อยว่าเจ้าคือเป็นตาเซาแล้วล่ะ โอ้ ก็ว่าเบิดแล้ว เกลี้ยงตับแล้วแล้ว
แม่นบ่
เออ บ่ไป บ่ได้ไปดอก บ่ได้ไปโรงพยาบาลแท้ๆ ล่ะเจ้าเฒ่า
เออ บ่ไปก็บ่ไปซั่น รอดก็รอดเนาะ
เออ แต่ข่อยสิรอดบ่